มา สนามรบที่ 4 เฉิน
Liu Bei barely managed to escape Cao Cao at the Changjiang.
ตู
Afterwards, he met up with Sun Quan.
เล่าปี่เกือบจะหนี โจโฉไม่พ้น ที่แม่น้ำแยซีเกียง
The two of them formed an alliance that repelled Cao Cao's navy, which was invading the south at Xinping.
แล้วหลังจาก นั้นเขาก็ได้เข้าพบ กับซุนกวน ทั้งสองจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรเพื่อปราบ ปรามกองทัพ
It was not long after that when Liu Bei occupied Yi province
เรือของโจโฉ ที่บุก โจมตีทางใต้คือ ผาแดง
and set his sights on Yi as well.
ไม่นานหลังจากนั้นเล่าปี่ได้ครอบครองเกงจิ๋ว และก็ตั้งเป้าหมายไปที่เมืองยี่เช่นกัน
Yi was a fertile land protected from the elements, a perfect base for Liu Bei in his quest to rival Cao Cao and Sun Quan for power.
ยี่น่าจะหมายถึงเสฉวนนะ ไม่ แน่ใจน่าจะใช่แหละ เสฉวน เป็นดินแดนที่ สมบูรณ์ ซึ่งได้รับการ ปกครองจากองค์กร
But the ruler of Yi was another member of Liu Bei's own family,
ต่างๆ ซึ่งมันจะ เป็นฐานที่มั่นที่สมบูรณ์ของ เล่าปี่ในการคาน
Liu Zhang.
อำนาจระหว่างโจโฉและซุนกวน
Liu Bei agonized over the act of turning against his own kin
แต่ผู้ปกครอง เสฉวนเป็นแซ่เดียวกันกับเล่าปี่
to further his goal.
คือเล่าเจี้ยง เล่าปี่ต้องทนทุกข์ทรมานในการหักหลังญาติของตัวเอง เพื่อบรรลุเป้าหมายของตน แซ่เดียวกันแต่ก็ ไม่ใช่ญาติตรงๆนี่หว่า
You're being foolish. You place too much emphasis on a name.
ท่านบ้าหรือเปล่า ท่านให้ความสำคัญกับชื่อแซ่ของตัวเองมากเกินไป
You do realize that the land and the family of Liu are not the same thing.
แล้ว ท่านก็รู้ นี่ ว่าแผ่นดินและ ตระกูลเล่า
You have to stop closing your mind to that.
ไม่ใช่สิ่ง เดียวกัน จงปิดใจซะ
What are you saying?
เจ้าพูดอะไร
Close my mind?
ให้ข้าปิดใจงั้นเหรอ
Then help me understand what this road is that I've been following.
บอกข้าสิ ว่าเส้นทางที่ข้าเดินมันเป็นเยี่ยงไรกันแน่
I have always been proud of my connection with the Imperial Han.
ข้าภูมิใจที่ได้ สื่อสารกับราชวงศ์ฮั่น
It's given me courage and purpose.
มันให้ความกล้าและเป้าหมาย ของข้า
Road should I take? A man with no name has none.
ต้องใช้เส้นทางใดกับคนที่ ไร้ชื่อเสียง
What does a name matter? Now listen.
ชื่อแซ่มันมีความสำคัญยิ่งไร
You have before you an even more important road to walk.
ตอนนี้จงฟัง ท่านมีเส้นทางที่ยิ่งใหญ่อยู่ใช่ไหม
Look at the fine men who have fought by your side.
จงดูผู้คนที่คอยอยู่เคียงข้างท่าน
Look at the people who have shared your wandering
จงดูผู้คนที่คอยแบ่งปันและรับปัญหาของท่าน
and your trouble. It's not your name that supported you.
มันไม่ใช่ชื่อแซ่ที่คอยช่วยเหลือท่าน
It is their strength and loyalty that have kept you on this path.
ความแข็งแกร่ง และความจงรักภักดีของพวกเขาต่างหากที่ลัง
Don't you know?
ท่านไว้
I should know it. They are each like diamonds to me.
ข้าก็รู้ พวกเขาเปรียบเสมือน เพชรสำหรับ
As you are to them, you shine like a guiding light in all of their lives.
ข้า อย่างที่ท่านเป็น สำหรับพวกเขา ท่านคือแสงสว่างที่ นำพาหัวใจของพวกเขา
Isn't that enough for you?
แค่นี้มันพอหรือยัง โดนบังทองตอกซะเรียบร้อยเล่าปี่ <laughs> มา เปลี่ยนอาวุธบ้างดีกว่า เอาเป็นอาวุธฟ้าแล้วกัน เมื่อขึ้นเกียร์4จะตีไวขึ้น อันแรกเป็นแถบคอมโบนานขึ้น อันที่2สะท้อนลูกธนูได้ แล้วก็แฟต จัดไป แล้วก็ภารกิจ ยึดป้อมธนู2ป้อมภายใน10 นาที อันที่2ทำลายประตูทั้ง3จุด ภายใน10 นาทีแล้วก็อันที่3ห้ามบังทองตาย ไปลุย มาแล้วมาแล้วด่านนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะเป็นฟาร์มเป็นด่านที่ฟาร์ม ไอ้พวกเลเวล แรกๆเลย นี่เมื่อกี้เนินหงหล่น
We must go on, even at the expense of virtue.
เราจะต้องไปต่อ แม้มันต้องแลกมาด้วยความยุติธรรม
I ask that you
ข้าขอให้ทุกคนไว้ใจ
me
ข้าจะพาไปสู่อนาคตใหม่ จัดไป
Shall swing around to the west.
เรียบร้อยประตูเมืองพัง
Here Leon,
มาเท
I leave the rest to you.
ยึดมา
I understand.
10 กว่าตัว
Together we shall prepare the stage for victory.
เอาดี เอาละ6 3 2 1หมด ไปต่อ เพื่ออนาคตใหม่ มาเลย นี่แน่หมูโชดิ <laughs> นี่ครับจับ เกียร์3แล้วนะจ๊ะเกียร์3แล้วนะจ๊ะเริ่มไวขึ้นหน่อยๆแต่จะไม่โจมตีกว้างเหมือนอาวุธเขียวอาวุธเขียวจะเพิ่มระยะขอบเขตการโจมตี เอาละเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปบุก ป้อมข้างในดีกว่า ประตู เอาเฮ้ยประตูไม่ปิด เฮ้อเอาเพิ่งจะมาปิดเฮ้อบั๊กหรือไงเนี่ยคงไม่ใช่บั๊กมั้งมาเซกระโดดทำอะไรเมื่อกี้ โดน ปั๊บจัดไป เรียบร้อย เหลือ199ตัว ไปครับ ยึด ว้า มาดิ เอาดีเนี่ยเห็นไหมไวขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บไวมาก <laughs> เอาดิมาดิ มาเอาเลย50ตัวแรกมาโอ้โหไวมาก โอ้ แทบจะดูไม่ทัน ได้อยู่นะ เอาดีเนี่ย นั่นแหละสวย ย่อ <laughs> ผิวผิวเล่าปี่ตัวผิว กดให้หมดหลอด <laughs> ฮ่าหมดหลอดแล้ว ว้าเฮ้ยเหมือนโจมตีครั้งท่าสุดท้ายจะกว้างขึ้นโอ้ยโดนตี หรือคิดไปเองช่างมันเถอะโอ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งโดนดอก
Excellent part. Perfect place.
เอาดิ20กว่าตัวไอ้พวกนี้นี่ฮือเอาหมดเรียบร้อย
Weakened by every
เฮ้ยเดี๋ยวขอหัวสิงหน่อยดอกไหมดอกสวย
There you are.
เต็กเรามานี่
You shall not pass here.
ไปกินไก่กันดีกว่า ไก่ปะวะ
An impressive feat.
โอ้ไก่ทั้งตัวจัดไป
I will have to adapt my tactics to keep up.
ไอ้ป้อมสองป้อมเราไม่ต้องยึดนะเดี๋ยวบอท ของฝ่ายเราช่วยไว้เอง
Let us move to a forward position.
ช่วยยึดให้
I will need your strength to achieve victory.
มีแหลมมีแหลมมีแหลมลงไปข้างล่างตัวนึง มาดิ
I'm so impressed.
ชนแม่ง แน่ๆจะทำอะไร <laughs> นี่เจอ musou สะท้อนกลับไป ปัก
The enemy's a lot tougher.
ยั่วโอ้โหเร็วมากเร็วมากไม่คุ้นเลย <laughs> ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นชินกับอาวุธฟ้าเลย ไปต่อ โชว์เข้าไป มีศัตรูอยู่ข้างบนปะเอ้ามีนี่วะ มาดิมาดิ เอาจะตายแล้วนี่ ชนแม่งเลยจะกระโดดลงไปเหรอ <laughs> แน่เอาตีน้ำแข็งเอ้ยจอย ใช้จอยเพย์สี่เล่นมันชอบหลุดไม่รู้เป็นไร
Shall fail.
น่าจะสายหลวม เอาครับเอาเราต่อไปเราไปทางขวาต่อ ด่านนี้สำหรับข้าน้อยก็ถือว่าน่าไม่ยากนะเพราะว่าเล่นบ่อยเรื่องของเรื่องเล่นบ่อย เล่นจนจำได้อะว่าต้องตีตรงไหนก่อนตรงไหนก่อน ประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้ไม่เอาเล่นตัวนี้ดีกว่า
We must protect the peace.
มาดิ นี่แน่ ตีมาปุ๊บสวน musou ใส่เลย ไม่เร็วไหมล่ะพิ้วไหมล่ะ โชว์โชว์โชว์ เรียบร้อย จบปีหนึ่งตัว
Shall fail.
ไปต่อไปต่อไปต่อ
From here, Liu Bei's forces are sitting ducks. Prepare your bows.
เอ้ยแม่งเอ้ยปล่อยลูกธนูไฟ เดี๋ยวเก็บ musou ก่อน เก็บ musou บนหลังม้านี่แหละ เอาดิมาดิ หมานี่โดน เปิดการ์ดเปิดการ์ดทำไมเปิดการ์ดก็โดน musou สวนดิ อ่ะยังเหลืออีกตัวนึง ฮะ ฮะฮะ โอ้ยจอมผิว นี่เนี่ยถ้าสุดท้ายเหมือนจะกว้างกว่าอาวุธเขียวนะเฮ้ยเดี๋ยว บังอาจยิงนักมาสร้าง damage กับตัวข้าได้ ไปเลยรีบ ไปเลย
Let us move to a forward position.
บังทองอยู่ข้างล่าง อยู่กับจูล่งน่าจะปลอดภัยนะ
I will need your strength to achieve victory.
เปิดประตู ไม่ไงก็สามเหลี่ยมค้าง ไวสุดแล้ว <laughs> อย่า อีกทีฮะผมเองมาช่วยแล้วเว้ย มาดิเอ้าคาซีน โอ้โหเนี่ยแหละเนินหงหล่น ที่บังทองจะต้องตายแต่ใน part นี้จะไม่ตาย
Well, well, well.
ดีดีดี
Look at what we have here.
ดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราดี กองทัพ
Are you lost?
ก็ว่าอยู่
You really think you can pass so easily through a road like this?
ว่าเจ้า หายไปไหน เจ้าคิดว่า จะผ่านทางนี้ไปได้งั้นเหรอ ยิงมัน ยิงไปแล้วฮะอะไรกันลูกธนูไง ผ่านเร็ว ตาย ป้องไว้ป้องไว้บังทอง อุ้ย แม่งโดนไปเม็ดนึง
I work for a greater purpose.
ข้าต้องทำเพื่อจุดประสงค์
It is a purpose that even I will risk my life.
ที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นจุดประสงค์ที่ข้าจะยอมแลกชีวิต เพราะในประวัติศาสตร์ข้าตายตรงนี้
Rush into a forest. This mistake shall
เฮ้ยไม่ใช่ดิในนิยายอิงประวัติศาสตร์ตายตรงนั้น ไป เอาอุ้ยโอ้โห
Lord Liu Zhang, Peace of Chengdu.
อ่ะโอเคยึดได้แล้วไปรีบไปช่วยบังทองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวบังทองจะลุมปิดหน้าปิดหลัง เดี๋ยวจะโดนตีแมวซะ <laughs> ปิดประตูตีแมว เร็วเร็วเร็วรีบไป
Reject the chaos of war.
ด่านนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะน่ากลัวอยู่มีอยู่คนนึงก็คือม้าเฉียวเดี๋ยวม้าเฉียวจะปรากฏตัวออกมา ไอ้ กระโดดลงไปเลยเนินหงหล่นข้ามาแล้วบังทองอย่า มาถึงก็ตบกันเลยนะ นี่อาวุธฟ้าเร่งเครื่องมาทำไมปล่อยก้อนหินเอาเรียบร้อยก้อนหินหายอีกตัวนึง ว้า โชกเข้าไป เอาดิ หมา ติดน้ำแข็ง <laughs> ปั๊บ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 รัวรัวรัวเอาเรียบร้อยหมด เฮ้ยเต็กเราไปไหนเอา
Those who stand in the way of virtue.
ฮะพอดีเลยลงใต้พอดีเลยไปช่วยจูล่งกัน
I suppose it's time I got moving.
เอาละเราช่วยชีวิตบังทองไม่ได้ละ
Take an enemy base?
รอตายไปบังทอง พัดนี้เจ้าต้องรอดเราจะมาแก้ไขประวัติศาสตร์กันเฮ้อ มาดิเฮ้ยเกิดการประลองเฮ้ยเอาก็มาดิก็มาดิเกิดการประลองอ่ะฮ่าติดน้ำแข็งไปดิเฮ้อ เฮ้อเรียบร้อยโอ้โหวงแตก <laughs> โอ้ มาดิ เฮ้ย แม่ง drop หัวสิงให้ข้าซะดีๆ เรียบร้อย drop ไหมเอา drop ว่ะโอ้โหโชคดีอะไรอย่างนี้ มีเนื้อติดกระดูกมาด้วยเว้ยเฮ้ย จัดไป เรียบร้อยเรียบร้อย ฮะ ตอนนี้ทัพเราเป็นต่อ เราต้องไปลุยเลย เราจะยึดเสฉวนไว้ให้ได้ นี่ไงเนินหงหล่น ผ่านทีไรพูดทุกที <laughs> เอ้าเฮ้ยแม่งมาเฉียวมาวะ มาเฉียวมาเดี๋ยวข้าน้อยลากไปตีในป้อมตรงกลางดีกว่าจะได้เกิดการประลองนี่ โชกเข้าไปเอาเซ่มีหัวสิงสำรอง2อันด้วย ไม่กลัวไม่กลัว โชกเข้าไป199ตัว
With my strategies, victory here may
โชกไปอีก เฮ้ยเฮ้ยแม่ง ไม่โผล่มาเร็วจังวะเอาเข้าป้อมเลย ต้องรีบเข้าป้อมเฮ้ยประตูปิดแม่งเฮ้ยเกีย ทำไรทำไรประตู เฮ้ยทำไร เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจุ่มแม่งโดนตอดโอ้ย มาดิมาดิแต่ตรงนี้ก็ได้นะเอ้ยมาดันมาดัน เอ้ยมาดัน แม่งเอ้ย เอาดิมา โอ้ย ว้ามาสิ มาเฮ้ยให้เล่าให้เอ้ยจะโอ้โหปล่อยลูกธนู ธนูสายฟ้า เอาดิโอ้แม่งชุลมุน ชุลมุนชุลเก เอาดิ ไหนนะมาเชียวอะ อยู่ไหนเฮ้ยแม่งขวานด้วยขวานด้วยว่ะโอ้โห ฟูฟูฟูรอบนี้ฟูเอาดิมาเชียวแน่ปล่อยลูกธนูไป
It isn't easy playing Imperial.
เงื้อ เงื้อ เรียบร้อยลูกธนู <laughs> ไม่ใช่ลูกธนูไม้เชียว <laughs> ลนลนลนตอนนี้ลนโหชุลมุนชุลมุน เนี่ยดูสิมันชุลมุนมากเลย
That can surpass that of
เข้าไป อ่ะมาจะไปไหน เห็นน้ำแข็งไปดิ เรียบร้อยหมดหมด <laughs> เฮ้อ หมด ดูผลงานสิ แม่งเอ้ยถุงเงินเต็มเลยเอ้ยอ่านมา <laughs> เอาไปสุ่มม้าเผื่อจะได้ม้าดี อยากได้ม้าดำ กับม้าแดงตอนเนี้ย ต้องรีบฟาร์มซะละ ว่าไงตัวเนี้ย เรียบร้อย <laughs> ยืดครับยืด ยืดจ้าขอของกินหน่อยจ้า ถึงว่าทำไมคนมันเยอะเฮ้ยเกิดการประลองเหรอ
Stand in the way of virtue shall
เออจริงว่ะเกิดการประลองมาดิมาดิอันแน่อันแน่โดน musou ไปดิมาดิ มาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
An impressive feat.
ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าวงเข้าวงต้องรีบเข้าวงเดี๋ยววงแตกโอ้โหปล่อยไฟโอ้โหแม่ง
I will have to adapt my tactics.
ถอยมาก่อนอุ้ยแม่งโดนไฟ เดี๋ยวเนี่ยแน่สะท้อนกลับเอ้ยจนหูยา ทำไรทำไรฮะทำไรเฮ้ยแม่งโอ้โหดีแม่งหลบทัน เอาดิเอ้ยปะทะคารมดี ดีเลย เอ้ยเดี๋ยวไปอยู่ตรงฝั่งศัตรูมากไม่ได้ นี่ไง musou โดน อย่าเรียบร้อยฮ่อวงแตกอย่า ยึด จะตายแล้วจะตายแล้ว ฮะ มาสิ โป๊เข้าไป อยู่ไหนกันหมดวะฮะ โชเอาเรียบร้อยยึดได้แล้ว
Weakened by every base we take.
เป็นอะไรวะ เฮ้ย เป็นอะไรวะ เห็นแวบๆเหมือนมันโถ
As good as they say.
<laughs> นึกว่ามันมันโถ
Harder to keep up.
โชคดีเป็นเนื้อ มันมีโอ่งอยู่ตรงนี้โชว์เข้าไปเอาเนื้อ มา <laughs> พลังได้ครึ่งนึงละ หมดแล้วใช่ไหม หมด ดูภารกิจกัน เสร็จไป2เรียบร้อยละ เหลือภารกิจที่3คือบังทองไม่ตายก็แค่นั้นแหละจบ สนามรบที่4ของเล่าปี่จะได้ไม่ยาก เดี๋ยวนะไปเก็บแจกันก่อนนะ โอ่งข้างหน้านั่นไง เอาค่ายเรา <laughs> ฐานฝ่ายเรายึดค่ายได้เลยเหรอ <laughs> แจ๋ว มา ท่านเล่าเจียงข้ากำลังจะไปหาเจ้า ชื่อแซ่เดียวกันแต่ไม่ใช่เครือญาติข้าไม่นับ โอ้โหแม่งเผาเมืองก่อนเลยเว้ยเฮ้ย มาดิ musou มีหัวสิงสำรอง1อันไม่เป็นไร โอ้โห โอ้จอแดงจอแดง <laughs> ไฟไหม้ไฟไหม้ ว้าเนี่ยเหมือนระยะตอนตีตอนสุดท้ายมันอุ้ยมันเร็วกว่านะ ไม่ใช่หมายถึงมันยาวกว่าโอ้ยลิ้นรัว เอาดิ ได้อยู่เป็นไงล่ะ นั่นแหละสวยฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามาดี โอ้ยชุลมุนชุลเก จ้า น่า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 มีกระโดดตีนกาหนี <laughs> อะไรกันวะ โชะ เอาดิเฮ้ยชุลมุนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันชุลมุนโอ้ เอาสิ เอาเป็นไงเราเจียงแม่ทัพของเจ้าตายไปหนึ่งแล้วเอาเซตเฮ้อตีน้ำแข็ง เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่ง โอ้แม่งชุลมุน ตี เอาดิ เรียบร้อยไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง มาดิ เราเจียงโดน เรียบร้อยโอ้โหแม่งชุลมุนชิบหาย <laughs> โอ้ยกว่าจะเพลิน เรียบร้อยเรายึดดินแดนเสฉวนได้แล้ว
But I thank you for your aid.
โอ้โห กว่าจะยึดได้
Future begins here,
เหนื่อยเหมือน กัน
from Shu.
เอาภารกิจผ่านเว้ย ภารกิจที่3ผ่านช่วยชีวิตบังทอง
This victory is thanks to everybody's efforts.
บังทองไม่ตาย จบ มี cutscene ให้ดูไหมเนี่ย เอาไม่มีเหรอ นี่ภารกิจผ่าน แจ๋ว อาวุธไม่เอาไม่เอา โหได้มา4ชิ้นแม่งตัดทิ้งหมดเลย มาโอ้มายังไม่ดีอะอะไรกันนี่ โอ้โหเอ้ามี cutscene นี่ เย้เราชนะแล้วเรายื้อเสฉวนไม่ได้ เย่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 
About Master Liu Zhang, but it's good Chengdu has finally fallen.
<laughs> ข้าต้องขอโทษ ด้วยถ้าเราเจียง แต่ก็ดีเฉินตู้ล้มลงแล้ว และไงต่อ นี่น่าจะเป็นเท้าของเบ้ง จูล่งเตียวหุย อยู่กันพร้อมหน้า
I thank you.
ขอบใจพวกเจ้ามาก
I know there would have been no victory without you.
ข้าคงไม่มีชัยหากไม่มีพวกเจ้า
Were it not for your loyalty,
หากไม่ได้ความจงรักภักดีจากพวกเจ้า
I don't know how I would be able to go on.
ข้าก็ ไม่รู้ ว่าจะไปต่ออย่างไร
No one's here because they want to follow the name of Liu.
ไม่มีใคร มาที่นี่เพราะชื่อแซ่เล่า หรอกนะท่านพี่
I know we are here for only one reason.
ข้ารู้ว่าเราอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลเดียวเท่านั้น
That is the vision that you've shown us all.
และนั่นคือมิตรที่ท่านแสดงให้เรา เห็น
Are our Lord, regardless of what name you bear.
ท่านคือนายของพวกเรา
It is your vision that holds us to you.
ไม่ใช่เพราะชื่อแซ่ แต่คือวิสัยทัศน์ของท่าน
I shall not lose my pride in my name.
ที่รั้งพวก เราไว้
However,
ข้าจะไม่สูญเสียชื่อ แซ่ของข้า
no more will I be prisoner to it.
อย่างไรซะข้าจะไม่ยอมเป็นเชลยต่อไป
From now on, I shall fight only as myself.
จากนี้ไป ข้าจะสู้ด้วยตัวเอง แล้วพวกเรา
Together we'll put an end to the chaos.
จะยุติความวุ่นวายด้วยกัน นี่แจม มองกล้องหน่อยนานแหละทุกคน <laughs> เอาละก็จบกันไปแล้วสำหรับเนื้อเรื่อง สนามรบที่ 4 ของเล่าปี่ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ โอ้เหนื่อยมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเย่